ทำไมวันนี้
โอ้
นี่ได้
เอ้ยนี่จริงๆด้วยเทคนิคที่พี่เขาบอกว่าต้องตักเบาๆนะคะ
ตามไปตามหางไป
ถ้าตักขึ้นมาแรงมันขาดทันทีเลยเฮ้ย
แม่จะเอากี่ตัวล่ะพี่เป็นแก้ว แค่นานมันก็จะเปื่อยนะ
ว้าว
เร่งมือหน่อย
เฮ้ย เริ่มละเริ่มละเริ่มขาดละ
หมดอายุการใช้งานไปแล้ว
เย้ ตอนนี้นะคะนี่ได้เยอะมากๆเลย
หมดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตักปลาใช่ไหมเป็นเกมที่เราจะต้องใช้ไม้ตักที่มันเป็นกระดาษแผ่นบางๆ
ร้านตักปลา
แล้วต้องอย่าทำให้ ไม้ขาดใช่ไหมให้กระดาษขาดถ้ากระดาษขาดก็คือจะตักไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมีเทคนิคไหมลูกมีเทคนิคในการตักไหมทำยังไงอะ
ให้อยู่นิ่งๆถ้าเลื่อนไปเลื่อนมามันจะขาด
ให้มือนิ่งที่สุดใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราแบบ แกว่งไปแกว่งมามันจะทำให้กระดาษขาดง่าย
ต้องอยู่ตรงที่ปลาเยอะ
โอเคนี่เราจะตักปลาตัวเล็กแค่นี้ดีกว่าน่าจะตักง่ายกว่า
ให้จดนั่นหน่อย ให้อยากนั่ง
รอก่อนรอก่อนรอ
อยากนั่งตรงนี้ ให้อยากนั่งตรง
อาโชว์ไม้ก่อนนี่นะคะเรา
วีแครอทเพื่อน
อาวุธของเราก็คือเป็นไม้กระดาษ
วีแครอทยังวี
แบบนี้อ่ะลองดูสิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ลืมอ่ะ
วีแครอทยังวี
เดี๋ยวพวกขึ้นมานะ
วี
เปา
แครอทมายัง
อ่ะเปาลืมถัง เออเห็นไหม เอาถังใส่น้ำก่อน ตักน้ำก่อนตักน้ำในบ่อก่อนเอาแต่น้ำนะอย่าไปตักปลาเข้ามานะ <laughs> พอ
อ๋อตักปลา
อ่ะพอพอพอ อ่ะ พร้อมยัง โอเค เอ้ยดีดีดี
โอ้ยแรงเกินอ่ะมันหนัก
โอ้ยปะสองไม้แล้วนะต้องจับอันนี้ให้มันถนัดมือเนี่ยจับให้มันถนัดมือจับดีๆ อ่ะเอาใหม่อันนี้อันที่สามแล้วนะ แล้วเอาถังไปใกล้ๆเอาถังไปใกล้ๆ เอาถังไปใกล้ๆ โอเคช้อนขึ้นมาเลยค่อยๆค่อยๆอย่าเอา
โอ้โห
ถังอย่าไป
ปลามันหนัก
ถังอย่าไปลงน้ำดิไปตักปลา ถังอย่า
จะได้ไหมเนี่ยวันนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรอ่ะ เอาดีๆมีสมาธิหน่อยดิ ดูซิว่าจะได้กี่ตัวนะคะ
เฮ้ยปลาตุย
<laughs> ทำไมรีบจัง <laughs> ทำไมรีบจัง
ที่ต่อ
อะ
ที่ต่อ
ตักได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
เอ้ย
โอ้ ยสองอัน
เหลือสองแล้วนะเอาใจเย็นๆค่อยๆ ไหนบอกว่ามีเทคนิคพิเศษไง เอาที่ไปใกล้ๆตักไปเอาไปตักขึ้นมาอีกมันก็ขาด เออ ค่อยเอา
สวยแล้ว ทีนี้สุดท้ายจะได้ไหมเนี่ย
หมดแล้วนะ เราทำไปใกล้ทำไปใกล้ๆแล้วยกขึ้นมาเอา
ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่ขาดได้ไงมันหลุดแล้ว
ยอม
หกไม้ไม่ได้เลย หกไม้ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ ตอนนี้ผีอันอยากลองตักบ้าง ค่อยๆพี่เขาบอกว่าตักค่อยๆเมื่อกี้พี่เขาตักให้ได้สัก3ตัวเนี่ย
ค่อยๆตักลูก ค่อยๆ
เอาเร็วๆๆๆเบาๆเบาๆ
ยังไม่มีปลาลูก
เอาจุ่มไปอีกจุ่มไปอีกยา
ค่อยๆไม่เอาอ่ะมาจากอันนี้
พี่เขาบอกค่อยๆเมื่อกี้ได้ดูไหม
ค่อยๆมาพ่อบอกว่าเราพ่อดูนี่นี่ มือเบาๆพี่อย่าไปตักแรงค่อยๆตักอยู่น้ำพอ ความไม้ความไม้ความไม้ ความไม้นั่นแหละ
ได้สักตัวแล้ววันนี้
โอ้
นี่ได้
เฮ้ยนี่จริงๆด้วยเทคนิคที่พี่เขาบอก ว่าต้องตักเบาๆนะคะ ถ้าตักขึ้นมาแรงมันขาดทันทีเลยเฮ้ย
กี่ตัวละพี่เป็นแก้ว แค่น้ำมันก็จะเปื่อยนะ
ว้าว
เร่งมือหน่อย
เฮ้ย เริ่มละเริ่มละ
การใช้งานไปแล้ว
เย้ ตอนนี้นะคะนี่ได้เยอะมากๆ
หมดแล้ว
แม่จะทำบ้างเปล่าแค่ไม้เดียวนะจะลองตักตัวใหญ่
ครับเอาไปแล้ว
เอานี้เหรอวิธีตักตัวใหญ่ใช่ไหมพี่ อ่ะเปาเนี่ยให้แม่ตักก่อนลูก
ไม้เป็นอันหน่อย
เดี๋ยวดูฝีมือแม่ก่อน
ก่อนแป๊บนึง ได้ไหม
ตัวเล็ก
ไม่ลอยขึ้นมาเลยอะ
ตัวเล็กตัวเล็กนี่ไงมุมอ่ะเต็มเลยมุมอ่ะ นั่นละมุมอย่างนี้ละ เบาๆนะ
โอ้
โอ้ยแรงไป ต้องเอาน้อยกว่านั้น
เอาขอนึง โอเค ปลาเบาๆนะ
เบาๆแล้วเปล่า
เอา ทำไมมันเปื่อยเร็วจังอ่ะ
เบาๆเบา
หลุดแล้วอ่ะปลาหลุด
ๆไม่ได้แล้วล่ะ แช่น้ำมามันก็มันเปื่อยไง ได้ไหม
โอ้ยไม่ได้
ได้
ทำไม ตอนนี้เราได้2 4 6 7 2 4 6 8 ตัว
8 ตัว
นี่มีแต่สีขาวกับสีดำ
ไปพี่เขา ปลาเอากลับบ้านลูกเอาปลาไปปล่อยในบ่อปลาลูก
ยายโทรมาแล้วเนี่ย
ปลารับปลาแล้วขอบคุณกับปลากับพี่เขาด้วยลูกนะ
อ๋อพี่เขาแถมตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
โอ้ขอบคุณครับ เปารับปลาลูกขอบคุณด้วย เปา AngPao
นั่นตัก
ใหญ่ขนาดนี้นะ